เรากับพี่ก้องใช้คลิปเป็นช่องทางการหาเงินเอาไปตั้งต้นชีวิตคู่ แต่เราไม่ได้อยากให้ใครระแคะระคายอ่ะ กลัวว่าจะเดือดร้อน เราก็เลยตกลงคบกันแบบหลบๆซ่อนๆ
งั้นก็แปลว่าพี่ก้องเขา
พี่ก้องเขาไม่ได้เลวแบบที่จืดหรือใครๆคิด นี่เขาก็รับผิดเองหมด ไม่ได้บอกว่าเราสมัครใจด้วย เขากลัวว่าเราจะมีปัญหา เราต้องหาเงินไปประกันตัวพี่ก้อง แต่เราจะไปหามาจากไหนอ่ะ ถ้าไปบอกพ่อกับแม่ พ่อกับแม่ก็ต้องรู้เรื่องนี้ไปด้วย แต่ถ้าเกิดเราหาเงินไม่ได้ พี่ก้องเขาก็ต้องติดอยู่แบบนั้นอ่ะ
จืดโทรมา
จะด่าอะไรกูอีกอะอืม
วันนี้พี่อยู่กับสาวปะเนี่ย
อืมอยู่ มีอะไรอะ
ขอยืมสักห้าหมื่นดิ
เธอเพิ่งด่าฉันไป แล้วนี่จะมายืมเงินฉันเหรอ
สรุปเราเข้าใจผิด ข้าวเต็มใจถ่ายคลิปเอง พี่ก้องไม่ได้แอบถ่าย
จริงไม่ใช่เรื่องของเรา
แต่เราทำพวกเขามีปัญหานะพี่ ข้าวเครียดจนจะโดดตึกตายอยู่แล้วเนี่ย หนูว่าเราควรจะรับผิดชอบอะ ไม่รู้อะโอนมาเลย
ไม่ ฉันมีหน้าที่ทำให้เขาเลิกกันแค่นั้น
อืม ลืมไป พี่มันไม่มีหัวใจ แคร์ใครไม่เป็น ไอ้บรรทุกบรรทุ
มึงบรรลุประทูไปว่าอะไร
มึงจะรู้มึงไหมล่ะ
นั่งวางสายเร็วชิบหาย ด่ากลับไม่ทันเลย
แปลกๆในช่วงนี้มึงอะ
ส่งโปรแถมลมครับ
แล้วไหนใจนั่นอีกนี่ทำแผลเองได้หรอแต่ทำห่วยสัตว์ทำไมไม่มาให้กูทำเหมือนทุกทีอะ
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม